สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Thai Craft ในช่วง สร้างสรรค์กับตุลลี่โอเค วันนี้เราจะมาสอนสร้างเป็นวิหารลายนะครับ วิหารลายก็หรือเรียกว่าเป็นศาลาก็ได้นะฮะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็คือบล็อกควอตนะครับควอต นะครับ แล้วก็บล็อกรังผึ้ง แล้วก็บล็อกสีฟ้าๆแบบนี้ครับ แบบนี้ ต่อไปก็เป็นบล็อก sea lantern trapdoor แล้วก็บล็อกขนแกะสีแดงนะครับ หรือใครจะใช้เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ blue terracotta นะครับเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวสิ เนี่ย blue terracotta สีจะไม่ค่อยสดนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น blue concrete เนี่ย มันจะอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะสีสดที่สุดแล้ว แต่ว่า เราชอบขนแกะมากกว่านะ ต่อไปเป็นบล็อกบันไดควอตนะครับ แล้วก็บล็อกทอง แล้วก็อย่างสุดท้าย ใช้เป็นบล็อกขนแกะหรือว่าบล็อกเทอราคอตตาบล็อกคอนกรีตสีแดงนะครับ แต่แนะนำให้ใช้เป็นคอนกรีตนะครับ มันจะสีสด โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ให้วางบล็อกอย่างนี้ครับ5บล็อก บล็อกคอร์สนะครับ5บล็อก ดังนั้น นับความยาวตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น1เป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ5คูณ9นั่นแหละ แล้วก็วางยาวลงมา ทำให้มันเต็มนะคะ จากนั้นวางบล็อกบันไดคอนนะครับ รอบๆเลย ให้มันเงียบยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเวลาเราสร้างอะไรเนี่ยมัน ผมชอบพูดแบบ ชอบนั่งเงียบๆแล้วก็สร้างไปอ่ะ ไม่ค่อยชอบพูดนั่นเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับ วางบล็อกไอ้นี่นะครับบล็อกคอนะครับ ตรงมุมนะครับ7บล็อก นะ3 4 5เดี๋ยว5 6 7นะครับ วางทุกจุดเลยนะ จากนั้นก็ต่อเชื่อมกันเลยนะ ตัวศาลานี่ใครจะใช้เป็นไม้เป็นบล็อกทองก็ได้นะครับแต่ว่าชอบสีขาวมากนะมากกว่านะสีขาวก็จะดูเป็นศาลามากขึ้นนะฮะ จากนั้นทำเพดานนะครับ แนะนำให้ทำเป็นลวดลายแบบนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ วางไอ้บล็อกสีฟ้านะครับสองมุมแล้วก็วางบล็อกทองตรงกลาง จากนั้นวางบล็อกทองแบบนี้ แล้วก็ใส่บล็อก sea lantern หรือว่าไฟโคมไฟสีเหลืองก็ได้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะ แบบนี้ มันก็ช่วยทำให้ศาลาหรือวิหารลายของเรานะ มันสว่างมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเวลาถ้าใครปรับเป็นตอนกลางคืนเนี่ย มันก็จะยังมืดอยู่ โอเคเราทำตัวเพดานเสร็จแล้วจากนั้นนะครับ เรามาเริ่มทำตัวหลังคากันเลยนะครับ ให้วางตามนี้นะครับวางบล็อกนี้ก่อนให้มันติดกันแบบนี้ จากนั้นวางยื่นออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ทุบบล็อกสองบล็อกนี้ออก นะครับทำแบบเดียวกันอีกฝั่งหนึ่ง นะครับ จากนั้น ให้วางบล็อกนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับทำให้เป็นอย่างนี้ จากนั้นทุบบล็อกนี้ออกนะครับแล้วก็เติมไปนะครับ วางแบบนี้ทุบบล็อกนี้ออกและเติมไปนะครับ จากนั้นทำแบบเดียวกันแบบนี้ ทำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมนี้ แบบนี้ แล้วก็ทุบบล็อกนี้ออก แล้วก็เติม หลังจากนั้นก็วางอีกบล็อกหนึ่งนะครับ แล้วก็วางไป มันอาจจะดูยังไม่สวยนะแต่ว่ารับประกันสวยแน่นอน นะครับต่อไปเราทำอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยว ทำแบบนี้ แล้วก็ยื่นออกมาแล้วก็ทุบ แล้วก็ วางนี้ ทำแบบนี้ เติม ทำแบบนี้ วางแบบนี้แล้วก็เติม นะครับมันจะเป็น step step ไป พอได้หลังคาสองแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็เชื่อมกันเลยเชื่อมตรงนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ฝั่งนี้ อธิบายอะไรงงคอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปหน้าจะได้ปรับปรุงและแก้ไข ต่อไปเราก็มาเติมแบบนี้ โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้นะครับ จากนั้นสร้างช่อฟ้าใบละกานะครับ คืออะไร ช่อฟ้าใบละกานะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ มันก็คือไอ้หงอนๆนะครับ ที่มันอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวสร้างให้ดูนะครับ สร้างแบบนี้ครับ ดูไอ้ตรงจุดนี้ไว้นะครับ เนี่ยครับ ตรงบล็อกทองตรงนี้นะครับ ที่มีบล็อกหนึ่งเนี่ย จากนั้นทำแบบนี้ครับ แบบนี้ ทุบบล็อกนี้ออก แล้วก็เติมนี้ แล้วก็เติมนี้ แล้วก็เติมไปเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ทุบบล็อกนี้ออก นะครับ เติมแบบนี้ ทุบบล็อกนี้ออก แล้วก็เติมแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับ แล้วก็ทุบบล็อกนี้ออก นะครับ ก็เสร็จแล้วช่อฟ้าบริการของเรานะครับ ก็จะดูมีความเป็นแบบศาลาเรือนไทยขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้นะครับ เติมหลังคาเข้าไป จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ แนะนำให้ใช้เป็นสีแบบพวกน้ำเงินนะครับ แดง แล้วก็เขียวอะไรประมาณนั้นนะครับ สีม่วงก็น่าจะได้นะครับ เพราะว่าเคยเห็นอยู่นะ สีม่วง แต่มันจะขึ้นอยู่กับ การใช้ประโยชน์ของ ศาลาหรือวิหารลายนะครับ มันจะแบ่งเป็น หลายๆอย่างนะครับ โอเค ทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ที่เห็นในคลิปนี้ทำเป็นแบบสีน้ำเงินนะ อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวหลังคาเนี่ยจะใช้เป็นอะไรก็ได้ นะครับ ที่เป็นสีน้ำเงิน แดงหรือเขียวหรือม่วงนะครับ เป็นคอนกรีตก็ได้ ขนแกะก็ได้ เทราคอตตาก็ได้นะครับ จากนั้นทุบ บล็อกนี้ออก แบบนี้ แล้วก็ใส่บล็อกนี้เข้าไป บล็อกรวงผึ้งนะ รังผึ้ง แบบนี้ ก็จะได้มีความแบบดูเป็นไทยนะครับ เพราะว่ารวงผึ้งเนี่ย นะครับ มันจะมีเหมือนความเป็นแบบ ความไทยๆหน่อย นะฮะ ทำแบบเดียวกัน โอเคสำหรับตัวหลังคาเนี่ยไม่ต้องปักทอสอะไรนะครับถ้ากลัว มีอะไรเกิดนะครับเช่นค้างคาวอะไรแบบนั้นนะฮะไม่เกิดแน่นอนครับเพราะว่า มีบล็อกไฟอยู่ โอเคทุกคนเสร็จแล้ว นะครับ ศาลาของพวกเรา เป็นไงสร้างง่ายไหมครับ สวยด้วย โอเคต่อไปเรามาดูการตกแต่ง กันนะครับ โอเคครับสำหรับการตกแต่งนะครับเราก็จะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการตกแต่ง อันนี้ผมก็จะใช้เป็นบล็อกบันไดนะครับเป็นบันไดแบบ brick นะครับ แล้วก็บล็อก item frame นะครับ แล้วก็เป็นบล็อกไม้ที่เป็นสีส้มๆนะครับรั้วไม้สีส้มเหมือนกันกระถางอ้าวอันนี้มาได้ไงเนี่ย น่าจะซ้ำนะครับ แล้วก็ดอกไม้นะครับผมเป็นดอกไม้แล้วก็พรมสีแดง โอเคเรามาเริ่มการสร้างกันเลยครับ จะวางบล็อกนี้นะครับ แบบนี้ โอเคเราก็วางบล็อกนี้ไป นะครับแบบนี้ ก็จะดูเหมือนเป็นที่นั่งเนาะ แบบเป็นบัลลังก์สำหรับพวกใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วดูไปก็คล้ายที่นั่งพระพันภาษาในวันทองเหมือนกันนะ <laughs> โอเค ส่วนเฟรมเนี่ยเราก็มาติดตรงนี้นะครับ ติดเพื่อให้มันเป็นความสวยงามนะครับ ถามว่าสวยงามไหม ก็พอดูได้นะครับ มันก็ดูเหมือนไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันอยู่ตรงบัลลังก์อะเวลาเรานั่งอะ โอเคไม่เป็นไร ก็ใช้เป็น พรมสีแดง จากนั้นวางกระถางเหมือนแบบ เป็นพวกของว่าง แบบนี้ เสร็จแล้วนะครับ หรือใครจะเพิ่มเป็นตะเกียงก็ได้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมืดหน่อยนะ ก็เติมตะเกียงไป ก็จะสวยไปอีกแบบ โอเคเสร็จแล้วครับ เป็นไง ชอบไหมครับถ้าชอบนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน